ขอเชิญพี่น้องที่อยู่ข้างล่างนะขึ้นมาชั้นบนให้เต็มก่อนนิดนึงนะครับ ชั้นบนยังว่างอีกเยอะนะครับ ชั้นบนว่างอีกเยอะนะครับขอเชิญขึ้นมาก่อนนะครับ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه اللهم صل على محمد النبي وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى ذريته وأهل بيته وصحابته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้องที่หวังหวังในความรักจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวังในความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตักเตือนเราได้บอกเราในซูเราะห์อาลีอิมรอน อายะห์หนึ่ง เตือนเราว่าซุยยินะลินนาซิฮุบบุชชะฮาวาติมินันนิซา วัลบานีนวัลกนาตีริลมุกันตรติมินัลซะฮบิวัลฟิดดะฮ์ والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب อัลลอฮ์เตือนพวกเราบอกว่าได้ถูกทำให้สวยงามถูกปรับดับประดาถูกทำให้มันเพลิดเพลิน แก่มนุษย์ ซึ่ง ความรักรัก ในอารมณ์อารมณ์ความรู้สึกความอยากในเรื่องของผู้หญิง ในเรื่องของ รักในเรื่องของ ลูกหลาน รักในเรื่องของทองและก็เงินจำเป็นที่มันมีอย่างมากมาย รักในพาหนะรักในม้าม้าที่ดี พาหนะของตัวเองรักในปศุสัตว์และก็ไรนาการงานของพวกเขา แต่อัลลอฮ์บอกว่าซาลิกะมะตาอุลฮายาติดดุนยา สิ่งเหล่านี้มันคือมะตามะตาคือสิ่งประดับประดาในดุนยาแค่นั้นเอง วัลลอฮุอินดะฮุฮุสนุลมะอาบและณที่อัลลอฮ์ณที่พระองค์คือ ที่กลับอันงดงามที่สุด หมายความว่ายังไงก็แล้วแต่พวกเราควรจะไปดูที่สุดท้ายที่เราจะต้องกลับไป คือณที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันถูกประดับประดาหมายความว่าสิ่งที่ยกไปในอายะกุรอานเมื่อสักครู่นี้มันเป็นธรรมชาติซึ่งทำให้รู้สึกว่าเป็นปกติ เป็นธรรมดาที่หัวใจของมนุษย์ที่จะรักสิ่งเหล่านี้ แต่อายะห์เนี่ยได้ย้ำเตือนบอกว่าที่กลับที่งดงามที่สุดที่สุดท้ายที่เราจะต้องกลับไปคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากท่านอบูซะอีดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือน มาตรักตุบะดีฟิตนะห์ จะไม่มีไม่มีฟิตนะห์อะไรหลังจากฉันไปแล้วเนี่ยจะ อัฎรอะลัลอะลัรริจาลิมินันนิซา จะอันตรายไม่มีฟิตนะห์ บททดสอบว่าความวุ่นวายต่างๆเนี่ยที่จะร้ายแรงไปยิ่งกว่าเรื่องของสตรี หะดีษโดยบันทึกโดยอัลบุคอรี อีกหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนในทำนองเดียวกันบอกว่าอินนัดดุนยาฮุลวะตุนคอดิเราะห์ วะอินนัลลอฮะมุสตัคลิฟะกุม ฟะยันซุรกัยฟะตะอ์มะลูน ฟัตตะกุดดุนยาวัตตะกุนนิซา บอกว่าแท้จริงดุนยาเนี่ย ดุนยาชีวิตนี้ชีวิตของเราณดุนยานี้เนี่ยมันสวยงามมันเพลิดเพลินมันอุดมสมบูรณ์ยิ่งนัก และอัลลอฮ์ได้ทรงให้พวกท่านเป็นตัวแทน เป็นคอลิฟะห์เป็นตัวแทนในดุนยานี้แล้วพระองค์ก็จะดูว่าพวกท่านได้ทำอะไรไปบ้าง ดังนั้นพวกท่าน จงระวังโลกดุนยาฟัตตะกุดดุนยา วัตตะกุนนิซาจง กลัวเอาไว้ จงยำเกรงจงหวาดกลัวซึ่งอัดดุนยานี้ ดุนยานี้จะเป็นสิ่งที่มาหลอกล่อพวกท่านและจงยำเกรงจงเกรงกลัวไว้ซึ่งสตรี อายะไม่ใช่อายะหะดีษได้ต่อวรรคท้ายบอกว่าฟะอินนะอาวะลฟิตนะฮ์บะนีอิสราอีลกานัตฟินนิซา แท้จริงฟิตนะห์ความเสียหายความวิบัติและก็บททดสอบแรกของบันีอิสราเอลนั่นก็คือเรื่องของสตรี เราจะเห็นว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาบรรดาผู้ปกครองหรือแม้กระทั่งคอลีฟะห์คิลาฟะห์อิสลามียะห์ทั้งหลายที่มันล่มสลายลงไปก็เพราะเพราะเนื่องด้วยเรื่องของสตรีที่มาล่อลวงไป เรื่องนี้มันใกล้ตัวเหลือเกินอย่าบอกว่าให้ไปดูที่ลูกหลานของเรา ดูลูกหลานของเรานะตอนนี้วัยรุ่นของเราเนี่ยรู้สึกเพลิดเพลินจับมือถือแขนหรือไม่ก็เป็นเพื่อนพูดคุยเกี่ยวพาราสีกันคิดว่ามันไม่เป็นไร และอะไรคือขอบเขตที่ชะรีอะห์อิสลามที่แนะนำให้กับพวกเราไว้ ขอบเขตของเราอยู่ตรงไหน จะจับมือถือแขนจะเป็นแฟนกันเนี่ยอะไรคือขอบเขตของเราหรือว่าบอกว่าสมัยนี้มันไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ละทิ้งไปในกรอบขอบเขตของเราจนกระทั่งว่า มันใกล้ชิดกับการซินาเข้าไปแล้ว กี่ข่าวนับวันแต่ละวันเนี่ยที่เราได้รับข่าวสารถึงไม่ใช่ใครที่ไหนพี่น้องของเราแล้วก็ลูกหลานของเราที่บอกว่าเกิดซินาขึ้นไปแล้วณโรงพยาบาลในแต่ละวันเนี่ยต้องมาตรวจกับคนที่ตั้งครรภ์โดยที่ไม่พึงประสงค์ ท้องโดยที่ไม่รู้ ไม่ใช่ไม่รู้แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมีลูกไม่ได้ตั้งใจว่าแต่งงานแต่ตั้งใจซินา และอะไรคือบททดสอบหรือว่าคำตักเตือนของเราในฐานะของคนที่มีศาสนา ในบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นกรอบของอัลอิสลาม แต่ว่าเวลาที่เขาเนี่ยจะคุยอะไรเนี่ยคุยอะไรก็ได้ จะออกไปทำงานทำงานยังไงก็ได้ จะบอกว่าไปโน่นไปนี่เนี่ยก็บอกว่าเขาไปทำงานเขาไปหาเลี้ยงชีพ แต่อะไรคือคุณธรรมหรือว่าขอบเขตของเรา แล้วมันจะเหลืออะไรอีกที่เราสามารถที่จะตักเตือนเราได้ถ้าหากว่าเรื่องนี้บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเตือนหรือว่าบอกว่าเรื่องนี้ไม่ต้องเตือนแล้วเขาโตแล้ว คงไม่มีภาระหน้าที่ของความเป็นพ่อแม่อีกแล้ว ถ้าหากว่าพวกท่านคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆบททดสอบตั้งแต่สิ่งที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยส่วนบุคคลเขาจะไปกับใคร เขาจะทำอะไรบ้างหรือแม้กระทั่งสื่อออนไลน์ใน Facebook เนี่ยเขาคุยอะไรกันบ้าง ไม่ต้องพูดถึงสื่อต่างๆที่มันเข้ามา คลิปสั้นๆบทเพลงต่างๆมักมีเนื้อหาชวนให้ซินากันทั้งสิ้น เต้นแต่ละท่าเสียงเพลงแต่ละอย่าง เขาบอกว่าเรื่องนี้เรื่องบันเทิงแค่สนุกสนานนิดเดียวแค่นั้นเองตลกแค่นิดเดียว แต่มันกลายเป็นเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าสังคมของเราไม่เป็นไร เฉยชาไปก็ไม่เป็นไร ลูกหลานของเราจะไปกับใครก็ไม่เป็นไรคนนั้นเขาเห็นกันอยู่ประจำเราไว้ใจความวิบัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนมาที่เตือนมาแล้ว บอกว่าแค่ถ้าหากว่าแค่ลูกพี่ลูกน้อง คนที่เป็นญาติท่านนบียังเตือน นั่นแหละคือความตายนั่นแหละคือความวิบัติที่จะบอกว่าเอาไปก็แค่ญาติก็แค่ลูกพี่ลูกน้องไปเถอะไม่เป็นไร แต่มันคือความวิบัติ เรื่องนี้ได้ถูกเตือนแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตักเตือนเรา พอไปดูมากขึ้น สังคมที่ใหญ่มากขึ้นเอานั่นคือความเหลวแหลกความที่ วุ่นวายในลูกหลานในวัยรุ่นของเรา แต่ไม่ใช่แค่นั้นในคนทำงานคนที่แต่งงานแล้วก็ตาม ในสถานที่ทำงานต่างๆเนี่ยอะไรคือขอบเขต บอกว่าไม่เป็นไรแค่ออกไปกินข้าวด้วยกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าเนี่ยคือความวิบัติ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตักเตือน ว่าลาตักรบุซซินาอะไรคือความหมายของมันและเอาอายะห์นี้ไปทิ้งที่ไหน เรารับรู้กันถูกสอนตั้งแต่ในตาริกา ถูกสอนกันแต่ตั้งแต่ทุกระดับบอกว่าไม่ให้ซินาซินาเป็นเรื่องบาปใหญ่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตักเตือนบอกว่าอย่าเข้าใกล้การซินา ไม่ใช่แค่บอกว่าห้ามการซินาแค่นั้นไม่ใช่อย่าเข้าใกล้ หมายความว่าสื่อต่างๆอะไรที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเข้าใกล้การซินาแล้วการพูดจาการเกี้ยวพาราสี การจีบกันการแซวกัน ขอบเขตของคุณธรรมมารยาทเป็นยังไง อัลกุรอานเนี่ยไม่ให้สับสนอัลกุรอานชี้บอกว่าสตรี และบุรุษผู้ชายและผู้หญิง เป็นเอาลียะเป็นผู้คุ้มครองซึ่งกันและกัน จะต้องดูแลใช่ถูกต้อง บุรุษผู้ชายมีหน้าที่ต้องดูแลสตรี แต่คำว่าดูแล กับการปฏิบัติตามอารมณ์ตามฮาวาของตัวเองตามชะฮาวะของตัวเองมันต่างกันมันตรงกันข้ามกัน และอัลลอฮ์ก็รู้ อัลลอฮ์รู้ว่าสิ่งที่แต่ละคนปฏิบัตินั้นคืออะไร ตักเตือนตัวเองดูแลคนรอบข้างดูแลที่ทำงานของตัวเองดูแลสังคมของเรา ไม่ใช่ไม่มีนะครับแต่ละวันณที่โรงพยาบาลแต่ละแห่งเนี่ยมีคนมาปรึกษาเรื่องการทำแท้ง อยู่ตลอดเรื่อยๆถามว่าคนคนนั้นเขาเขาต่างศาสนิกใช่ไหมไม่ใช่ เขาคือลูกหลานของเรา เขาคือน้องสาวของเรา เขาคือลูกๆของเรา จะเห็นเด็กคนหนึ่งที่เตร็ดเตร่ไปแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกหลานคนอื่นช่างมัน แล้วก็มานั่งบ่นว่าโอ้เด็กสมัยนี้เป็นอย่างงู้นอย่างนี้และเราถามที่ตัวเราว่าเรามีบทบาทอะไรที่จะห้ามปรามสิ่งเหล่านี้ไหนที่จะบอกว่าสั่งใช้ในความดีห้ามปรามการทำความชั่วในขอบเขตของเราในกรอบของเราณที่ทำงานของเราณโรงเรียนของเราณ อบต.ณที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราทำให้มีกรอบได้ อะไรที่ยังไม่สามารถทำได้อัลลอฮ์รู้ บอกว่าจะห้ามไม่ให้คุยกับผู้หญิงไม่ใช่ แต่อัลลอฮ์รู้ว่าขอบเขตของเราเป็นยังไงเจตนาแต่ละคำที่พูดออกไปมันคืออะไรอัลลอฮ์ทรงรู้ ช่วยกันตักเตือนช่วยกันดูแล หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเรื่องที่พยายามที่จะปกป้องดูแลตัวเอง อย่าให้ตัวเองพลีพลามลวดถลำเข้าไปในเรื่องของการเข้าใกล้ชิดการซินามันเป็นคุณธรรมมันเป็นความดี ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกไว้วรรคหนึ่งบอกถึงกลุ่มชนถึงเจ็ดจำพวกซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะได้รับร่มเงา ร่มเงาของ อัลลอฮ์ในวันที่ไม่มีร่มเงาใดๆนอกจากร่มเงาของอัลลอฮ์เท่านั้น ในวันที่จะมีแต่ความ เดือดร้อนความทรมานความเจ็บปวดเราหวังพึ่งแต่ความเมตตาและก็ร่มเงาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่งในนั้นคือคนที่ระงับตัวเอง ถึงสถานการณ์ที่จะมีใครสักคนเพศตรงข้ามเนี่ย ทั้งรูปร่างทั้งหน้าตาทั้งทุกอย่างเนี่ยพร้อม สวย งดงาม มาสะกิดบอกชวนให้ทำไปทำซินา แต่สิ่งที่เขาประกาศพูดออกมาแล้วก็เตือนตัวเองแล้วก็บอกออกไปข้างด้วยปากของตัวเองด้วยลิ้นของตัวเองว่าอินนีอะคาฟุลลอฮ์ แท้จริงฉันกลัวอัลลอฮ์ เตือนทางตัวเองบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยบอกว่าฉันกลัวอัลลอฮ์ ให้เขาได้ยินว่าฉันกลัวอัลลอฮ์ มันหมายความว่าณนัก หลายๆกิจกรรมของเราจะเปิดดูอะไรก็แล้วแต่จะพูดอะไรก็แล้วแต่หรือจะคลิกจะพิมพ์อะไรก็แล้วแต่เตือนตัวเองได้ไหมว่าฉันกลัวอัลลอฮ์อินนีอะคาฟุลลอฮ์ เตือนตัวเองระงับตัวเอง มากไปกว่านั้นคงคงไม่ได้ถ้าว่าเราจะปล่อยให้ลูกๆของเราจะพิมพ์อะไรก็ได้จะสื่อสารอะไรก็ได้จะเปิดอะไรออนไลน์ก็ได้ มิฉะนั้นแล้ว อะไรคือความหมายของการเป็นพ่อแม่ อะไรคือความหมายของการเป็นผู้ปกครอง อะไรคือความหมายของการเป็นครูบาอาจารย์ ถ้าเรื่องนี้บอกว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลแต่ในกรอบของเรามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราต้องดูแลต้องตักเตือนซึ่งกันและกันต้องช่วยเหลือกัน มีหลายตัวอย่างที่มันเป็นบทเรียนและสามารถที่เราจะชี้ได้ เหตุการณ์หลายๆอย่างที่คนบรรพชนในอดีตหรือแม้กระทั่งระดับนบี เหตุการณ์ของนบียูซุฟก็เช่นเดียวกัน ถึงขั้นว่าสถานการณ์พร้อมทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็มีอารมณ์ตัวเองก็อยาก แต่ด้วยการระงับตัวเอง กอละมะอาซัลลอฮ์ ประกาศออกมาว่าฉันขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ เพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยไปถลำออกไปเนี่ยด้วยความการที่จะยับยั้งตัวเองความสามารถของตัวเองเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะระงับได้ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ สถานการณ์เช่นนี้เนี่ยจะให้ฉันเนี่ยปฏิบัติเช่นนั้นให้ฉันเข้าคุกอยู่ในคุกอยู่ในที่คุมขังเนี่ยจะดีกว่าที่ฉันเนี่ยจะตกอยู่ในภาวะของการทำผิดบาปอย่างร้ายแรงเช่นนั้น ถามสถานการณ์ของเราอะไรบ้างที่เข้าข่ายอะไรบ้างที่เข้าเข้าใกล้ชิดพยายามระมัดระวังตัวเองและพยายามที่จะ ปกป้อง ปกป้องตัวเองให้ห่างจากไฟนรกณตรงนี้ให้มากที่สุด อายะห์กุรอานสุเราะตุนนูรบอกว่ากุลลิลมุมินีนะยะฆดูมินอับศาริฮิมวะยะฮฟะซูฟุรูญะฮุม ซาลิกะอัซกาละกุมอินนัลลอฮะคบีรุมบิมายัศนะอูน อัลลอฮ์สั่ง ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ประกาศได้พูดได้เตือน สำหรับบรรดามุมินผู้ศรัทธาจงลดสายตาของพวกท่าน แล้วก็จงดูแลอารมณ์ดูแลอวัยวะเพศของพวกเจ้า นั่นเป็นสิ่งที่มันเป็นการที่พวกท่านเนี่ยจะรักษาความบริสุทธิ์สำหรับพวกเขา แท้จริงอัลลอฮ์ทรงรู้ทรงตระหนักยิ่งในสิ่งที่พวกเขาได้ปฏิบัติกันทั้งหมด بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ทุกๆครั้งทุกๆสัปดาห์ที่เรามาละหมาดวันศุกร์ เป็นหนึ่งในคำสั่งที่ ถูกใช้ถูกตักเตือนเรื่องของความยำเกรงความตักวา ความตักวาที่ถูกเตือนไว้ว่าควรจะปรากฏควรที่จะปฏิบัติณณณทุกสถานที่ณทุกสถานการณ์ ทุกๆอย่าง จงเกรงกลัวอัลลอฮ์จงยำเกรงอัลลอฮ์และตระหนักว่าอัลลอฮ์เนี่ยทรงเห็นและก็เฝ้ามองเราอยู่ณ ที่เราตลอดเวลา อายะกุรอาน ได้บอกและก็ให้ความหวังให้กำลังใจ ในสุเราะห์อันนาซิอาตบอกว่าวะอัมมามันคอฟะมะกอบ วะอัมมามันคอฟะมะกอมะร็อบบิฮิวะนะฮันนัฟซะอานิลฮาวาฟะอินนัลญันนะตะฮิยัลมะวา สำหรับคนที่กลัว คนที่หวาดหวั่นในหัวใจของเขามีความยำเกรงมีความหวาดหวั่นโดยเฉพาะเขารำลึกรำลึกถึงณสถานการณ์ที่เขาอยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันที่เขาจบชีวิตไปและต้องมาอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์และก็อัลลอฮ์เนี่ย จะพูดกับเขา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอยู่ต่อหน้าพระองค์และก็บอกว่าไม่มี ไลซะบัยนะฮูวะบัยนะฮูตุรจุมานไม่มีใครที่จะจะมาแปลเขาจะต้องพูดกับอัลลอฮ์โดยตรง เราจะไปพบกับอัลลอฮ์ในสภาพที่เราพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงริฎอทรงพอใจเราที่สุดหรือทรงโกรธกริ้วเรา จงมีไว้ในหัวใจซึ่งการยำเกรงการเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าใครที่มีความรู้สึกเช่นนี้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฟะอินนัลญันนะตะฮิยัลมะอวา สำหรับเขาแท้ที่จริงแล้วเนี่ยสวงสวรรค์ญันนะห์เป็นที่อยู่ของเขาเขาจะได้สวรรค์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตักเตือนอีกเพิ่มเติมบอกว่า ใคร ไม่ยัดมันลีมาบัยนะละฮยัย วะมาบัยนะริจลัยอัดมันฮุละฮุลญันนะห์ ใครที่ประกันใครที่สัญญาต่อหน้านบี ใครที่บอกประกาศออกมาแล้วก็คุ้มครองปกป้องสิ่งที่อยู่ระหว่างสองขากรรไกร หมายถึงว่าลิ้นที่จะพูดออกมา ใครที่ประกันสิ่งที่อยู่ระหว่างสองขากรรไกร ใครที่ประกันสิ่งที่อยู่ระหว่างสองขาของพวกเจ้า หมายถึงว่าประกันในการ ดูแลอารมณ์ไฟต่ำอารมณ์ฮาวาของตัวเองดูแลอวัยวะเพศของตัวเองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉันประกันให้เขาประกันว่าสวรรค์ สวรรค์จะได้แก่เขาแน่นอน เวลาใดก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกคิดถึงบั้นปลายบั้นปลายที่เราอยากจะได้ทดแทนมันด้วยความรู้สึกเช่นนี้หักห้ามมันด้วยการที่จะบอกว่าอินนีอะคาฟุลลอฮ์ฉันกลัวอัลลอฮ์ ทดแทนในหัวใจด้วยสิ่งที่จะบอกว่า ถ้าหากว่าได้เข้าสวรรค์สิ่งที่อัลลอฮ์จะประทานให้มันยิ่งใหญ่กว่ามันมหาศาลมากกว่า แม้กระทั่งเรื่องของสตรีเพศก็ตาม เป็นความศรัทธาของเราบอกว่านี่ถ้าหากว่าได้เข้าสวรรค์ นางสวรรค์มีมันเป็นสิ่งที่เราเชื่อเราศรัทธา มีความบริสุทธิ์กะอัมซาลิลลุลุอิลมักนูน เขาเสมือนไข่มุกที่ถูกปกป้อง เป็นสตรีที่ไม่ได้พูดคำหยาบคาย สตรีที่ไม่ทะเลาะเบาะแว้งสตรีที่มีความบริสุทธิ์ไม่มีใครมาแตะต้องมาก่อนไม่ว่าเป็นมนุษย์หรือญินก็ตาม เป็นสตรีที่ไม่มีสิ่งสกปรกไม่มีฮีดไม่มีนิฟาสพร้อมที่จะให้การดูแลกับคนที่ได้เข้าสวรรค์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอก ถึงสภาพเช่นนี้เนี่ย แล้วก็ให้คำอธิบายบอกว่า ถ้าหากว่าในสวรรค์เนี่ยเพียงแค่ที่ที่วางวางไม้เท้าหรือว่าวางธนูของตัวเองเนี่ย ท่านนบีบอกว่ามันดียิ่งกว่าดุนยานี้ทั้งหมดซะอีก และหะดีษยังบอกอีกว่าถ้าหากว่าสาวสวรรค์คนหนึ่งได้ปรากฏตัวเองเรือนร่างของตัวเองแก่ชาวโลกใบนี้ให้กับชาวดุนยานี้หมายถึงปรากฏตัวเองให้กับมนุษย์ทั้งหมด แน่นอนจะมีรัศมีส่องสว่างทั่วทั้งชั้นฟ้าและก็แผ่นดินทั้งหมด พร้อมกับความ การมีกลิ่นหอม และก็หะดีษบอกต่อว่าเพียงแค่ เพียงแค่ผ้าคลุมของนาง ผ้าที่คลุมศีรษะของนาง บอกว่ามันมีค่า มีความงดงามยิ่งกว่าดุนยาและก็สรรพสิ่งในดุนยาทั้งหมดเสียอีกหะดีษโดยอัลบุคอรีนี่สิ่งคือสิ่งที่เราหวังเราอยากจะได้หักห้ามตัวเองยอมเสียหายความรู้สึกเราคิดว่าเราเสียหาย แต่อัลลอฮ์จะชดเชยให้ อัลลอฮ์จะให้สิ่งต่างๆที่มาทดแทนให้ อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดฟะกัยดัลกาอิดีนวะรฟะบิอิซซะติกะรอยะติลฮักวัดดีนอัลลอฮุมะอันซุรมันนัศรัดดีนวะคซุลมันคซลัดดีนยาร็อบบัลอาลามีนอัลลอฮุมะอันซุริลมุสตฎอะฟีนมินัลมุอ์มินีนฟีกุลลิมะกานยาร็อบบัลอาลามีนอัลลอฮุมะร็อบบะนาซะลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์ إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.
الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله.